ชาหญ้าหวานรีแพร์ สไมล์ พรีเซนต์
ในปัจจุบันคนส่วนใหญ่มักหันมาสนใจในเรื่องสุขภาพกันมากยิ่งขึ้น ไม่ว่าจะอยู่ในช่วงวัยใดก็ตาม เพราะเนื่องจากสภาพแวดล้อมในปัจจุบันนี้มีมลพิษมากยิ่งขึ้น จึงทำให้คนส่วนใหญ่หันมาดูแลและสนใจในเรื่องสุขภาพมาก โดยเฉพาะเรื่องการเลือกรับประทานยาบำรุงที่เกี่ยวข้องหรือเน้นในด้านของสมุนไพรเป็นหลัก ดังนั้นกลุ่มของเราจึงคิดว่าการทำชาหญ้าหวานรีแพรนี้เป็นทางเลือกอย่างหนึ่งสำหรับคนที่รักสุขภาพ เพราะว่าสรรพคุณของชาหญ้าหวานรีแพรนี้จะช่วยในเรื่องการรักษาภายใน รวมไปถึงการรักษาโรคต่างๆ เช่น โรคความดันโลหิตสูง โรคเบาหวาน โรคอ้วน และอีกหลายๆโรคมากมาย ส่วนประกอบที่สำคัญของชาหญ้าหวานรีแพรมีดังนี้ 1. หญ้าหวาน 2. หญ้ารีแพร สรรพคุณของหญ้าหวาน หญ้าหวานนี้จะช่วยเพิ่มกำลังวังชา ช่วยให้เลือดไปเลี้ยงสมองมากยิ่งขึ้น ช่วยในการรักษาผู้ป่วยโรคเบาหวาน ลดระดับน้ำตาลในเส้นเลือด เหมาะมากสำหรับผู้ที่ต้องการควบคุมระดับน้ำตาลในเลือด และหญ้าหวานช่วยลดไขมันในเส้นเลือดสูง อีกทั้งยังช่วยลดความเสี่ยงของการเกิดโรคความดันโลหิตสูงและโรคอ้วนอีกด้วย สรรพคุณของหญ้าหียุ่มหรือหญ้ารีแพร ช่วยกระชับช่องคลอดในหญิงหลังคลอด หรือหญิงที่มีปัญหาช่องคลอดหย่อนยาน ช่วยคืนความกระชับให้ช่องคลอดให้กลับมามีความกระชับเต่งตึง ช่วยลดการหย่อนยานของมดลูก ช่วยบีบมดลูกให้แห้ง ช่วยขับน้ำคาวปลา และยังช่วยลมบาดแผลทำให้แผลแห้งอีกด้วย